สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผม เช้าวันนี้นะครับ เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 นะครับผม ขณะนี้เวลา 6 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับ ฝนตกนะครับผม ก็จะมีอึ่งอ่างนะครับ อึ่งอ่างก็ออก เพราะเป็นอาหารของมนุษย์ชนิดหนึ่งนะครับ น้องๆ เขาได้ไปก้านอึ่งอ่างมานะครับ นี่ครับ ก็จะเอามาต้มให้คุณแม่นะครับผม ก็เป็นอาหารหลังฝนตกนะครับ ฝนตกอึ่งอ่างจะอยู่ใต้ดินนะครับผม หลังจากฝนตกแล้วเขาก็จะออกมานะครับ ที่อยู่บ้านนอกคอกนาแห่งนี้นะครับ ก็จะมีอึ่งอ่างนะครับ อันนี้ก็คือฝนเริ่มหยุดแล้วหลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้นะครับผม เดี๋ยวค่อยไปถ่ายดูบรรยากาศข้างนอกกันนะครับ นี่ครับ สำหรับเมื่อคืนนี้นะครับ ฝนก็ตกได้ดีมากๆ เลยนะครับ นี่ครับ เหลนชายน้อยครับ นี่ครับน้ำเต็มนะครับ ตอนนี้น้ำเต็ม เดี๋ยวผมจะไปดูบรรยากาศอยู่กลางทุ่งนาให้ดูนะครับผม อันนี้ก็คืออยู่ในบ้านนะครับ หลังจากที่คลิปที่ได้แล้วนะครับ ฝนก็ตกมาไม่แรงนะครับ แต่เมื่อคืนนี้นะครับ ประมาณเที่ยงคืนนะครับ ฝนได้ตกลงมาแรงมากนะครับ แรงพอสมควร แต่เนื่องจากว่าน้ำดินที่อยู่ช่วงก่อนที่ผ่านมานะครับ มันแห้งนะครับ ดินมันแห้งทำให้น้ำดูดลงไปเยอะนะครับ แต่น้ำขังไปปริมาณน้อยนะครับ ครับ อรุณสวัสดิ์ครับ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้เป็นเช้าวันที่ 4 นะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายน พ.ศ. 2566 นะครับ วันนี้ผมก็ออกมากลางทุ่งนานะครับผม ซึ่งตอนนี้เวลา 6 นาฬิกา 45 นาทีแล้วนะครับ หลังจากที่ผมต้มอึ่งให้คุณแม่ที่บ้านแล้วนะครับ ก็ออกมาทุ่งนาครับ มาดูบรรยากาศทุ่งนา บรรยากาศเย็นๆ นะครับ วันนี้ท้องฟ้าครึ้มครับ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนี้หนักพอสมควรนะครับ ก็คือเริ่มมีน้ำขังแล้วนะครับ ข้าวก็เริ่มงอกแล้วนะครับผม ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ฝนตกแรงที่สุดครั้งหนึ่งนะครับ ที่บ้านแม่น้อย ตำบลบ่าว่า อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครแห่งนี้ ชุ่มฉ่ำดีครับ ตอนนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในบรรยากาศที่ฝนตกพรำๆ อยู่นะครับผม มาดูบรรยากาศครับนกบินนะครับ มีนกบิน ตอนนี้เริ่มมีฝูงนกนะครับ หลังจากที่ฝนตกแล้ว หลังจากก่อนหน้าโน้นที่ผมถ่ายไว้ให้ชมนะครับ ดินแห้งแตกและแหงเลยนะครับ หลังจากที่เราหว่านข้าวทิ้งไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีน้ำขังแล้วครับ ข้าวก็เริ่มงอกแล้วครับผม บรรยากาศกลางทุ่งนานี่ก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ครับ เมื่อคืนนี้ก็น้องๆเขานะครับ ที่เขาก็ไปจับอึ่งอ่างมานะครับ ก็เอามาให้แม่นะครับ มาให้คุณแม่ได้ต้มยำนะครับ ก็เป็นอาหารชั้นเลิศของคนอีสานนะครับ ถ้าฝนตกลงมาก็จะมีอึ่งอ่างออกมานะครับ ซึ่งที่เขาอยู่ใต้ดินเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็มาชมบรรยากาศครับ ที่ทุ่งนาที่ครั้งที่แล้วผมได้ถ่ายคลิปไว้แล้วนะครับ ก็จะมีการหว่านข้าวนะครับผม ตอนนี้ข้าวก็เริ่มงอกแล้วครับนะครับ น้ำก็เริ่มมีขังบางส่วนแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็คือได้หลายวันนะครับ ถ้าฝนไม่ตกก็น้ำไม่ต้องขังเยอะนะครับ ก็ให้น้ำพรมอยู่ระดับนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นนาหว่านนะครับ การทำนาที่อีสานแห่งนี้นะครับ ที่บ้านผมบ้านแม่น้อยตำบลบอกว่าอำเภออากาศอำนวยนี่จำเป็นต้องใช้น้ำฝนเท่านั้นนะครับ ถ้าฝนฟ้าไม่ตกข้าวกล้าในนาก็จะไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ข้าวกล้าในนาก็เริ่มเขียวแล้วครับผม เรามาเดินดูกันครับ แปลงนี้ก็ข้าวเริ่มเขียวแล้วนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศของถนนนะครับหรือทางที่ใช้ไปหวนปลายนาโน่นนะครับใช้สำหรับขนพวกปุ๋ยพวกข้าวนะครับ ในกรณีเก็บเกี่ยวแล้วก็ใช้ปุ๋ยในกรณีที่หว่านในอนาคตนะครับ ก็มีน้ำขังแล้วนะครับผมนี่ครับ มีน้ำขังแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าชุ่มฉ่ำแล้วนะครับ หลังจากที่ดินแห้งมานานครับ ตกแรงนะครับ เมื่อคืนนี้ตกแรงมากนะครับ ถ้าตกไม่แรงในดินน้ำจะไม่ขังเลยนะครับ เพราะว่าดินมันดูดน้ำเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ให้ดูบรรยากาศกลางทุ่งนานะครับผม ข้าวกล้าที่หว่านไว้นะครับ แล้วหว่านแห้งไว้นะครับ หว่านแห้งไว้หลังจากที่หว่านเสร็จแล้ว ถ้าฝนตกลงมาเขาก็เริ่มงอกแล้วนะครับเนี่ยครับ เริ่มเขียวนะครับผม อันนี้ก็มาชมบรรยากาศกลางทุ่งนากันครับ วันนี้อุณหภูมิดีมากครับ 25 องศาเซลเซียสครับตอนนี้ครับ ก็ถือว่าฝนตกพรำๆอยู่นะครับ ผมก็มาท่ามกลางสายฝนเล็กน้อยนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มครับ ท้องฟ้าครึ้มทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะครับ ฝนตกหนัก นี่ครับ เมื่อฝนตกชีวิตชีวาก็คือเริ่มขึ้นมาแล้วครับ น้ำคือชีวิตครับผม ขาดน้ำไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับก็เป็นที่นาที่ทำของคุณแม่นะครับ ปีนี้นะครับ ตอนนี้ก็ชุ่มฉ่ำแล้วนะครับ ฝนได้ตกลงมาเรียบร้อยนะครับ ผมจะไม่เดินเยอะนะครับ จะให้ดูบรรยากาศประมาณนี้ครับผม ครับนี่ครับ ก็เดินดูตามถนนนะครับ ตามทางเนี่ยผมเดินได้ถนัดนะครับผม ก็จะเดินเข้าไปที่บ้านแล้วนะครับ อันนี้ให้มาชมบรรยากาศกลางทุ่งนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ 4 มิถุนายน พ.ศ. 2566 เป็นวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ก็คือเน้นวิถีชีวิตชาวนาบ้านนอกนะครับ ผมก็จะได้อัปเดตคลิปให้ท่านดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการทำนานะครับ จนถึงฤดูเก็บเกี่ยวนั่นแหละครับ น้ำขังแล้วครับ ก็พวกปูพวกอะไรก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะอยู่ใต้ดินนะครับ ตอนฤดูแล้งๆเขาจะขุดรูลึกๆนะครับ อยู่ หลังจากที่ฝนตกเขาก็เริ่มออกมาแล้ว โดยเฉพาะอึ่งอ่างนี่ออกมาเยอะเลยนะครับ อากาศโล่งโปร่งสบายครับวันนี้ครับ เดินออกกำลังกายได้สบายเลยครับ สูดออกซิเจนเต็มที่ครับผม สดชื่นครับ น้ำขังนี่ถือว่าดีมากเลยครับ เพราะว่าดินดูดน้ำอิ่มแล้วนะครับผม นี่ครับ แปลงนี้ก็เริ่มงอกแล้วนะครับผม งอกแล้วนะครับ แปลงใหญ่นี่ก็งอกแล้วนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้เริ่มมีน้ำขังก็ชุ่มชื่นหัวใจครับ อากาศเย็นสบายครับวันนี้ครับ นี่ครับแปลงนี้ก็เป็นที่ลุ่มนิดหนึ่งนะครับ ก็น้ำจะขังเยอะหน่อย นะครับ ข้าวก็ขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็หว่านเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ข้าวก็ ฝนตกก็เริ่มงอกแล้วนะครับ เริ่มเขียวขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับ เมื่อก่อนสมัยอดีตนี่คือเป็นนาดำนะครับผมตอนนี้ก็คือโลกเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากปริมาณน้ำน้อยนะครับ ก็หันมาหว่านกันนะครับ เพื่อความสะดวกใช้เครื่องทุ่นแรงครับ ตอนเด็กๆผมยังทันอยู่นะครับ เพราะว่าเขาต้องใช้ควายไถนากันนะครับผม นี่ครับต้นตะแบกหรือต้นเปือยนะครับ ที่ผมถ่ายเมื่อก่อนจะแห้งๆนะครับ ตอนนี้ก็ เขาเริ่มออกดอกแล้วนะครับ ผม เริ่มออกดอกแล้วนะครับ ดอกก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ครับ ดอกก็จะเป็นสีม่วงสวยงามนะครับผม มาเดินดูสำรวจน้ำกันนะครับผม เนื่องจากเป็นทางตอนนั้นขรุขระนะครับผมจะเดินตรงที่นาที่นี่ไม่ได้ทำนะครับนี่ครับ ก็จะให้หญ้าขึ้น เองตามธรรมชาติไว้เลี้ยงควายนะครับมาดู ถนนกันนะครับ น้ำขังแล้วนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาสำรวจสระกันครับผมว่า ในสระได้มีน้ำ มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า ฝนตกแรงครับเมื่อคืนครับตั้งแต่เที่ยงคืนขึ้นมาจนถึงตอนนี้ก็ ยังตกพรำๆอยู่นะครับ เดินดูบรรยากาศกันครับนี่ครับ ตรงพื้นที่นี้นะครับ ผมได้ถ่ายคลิปล่วงหน้าไป แล้วนะครับ ก็คือตรงต้นมะขามต้นพวกนี้ก็คือจะที่ ควายเขานอนอยู่นี่นะครับ ก็ ตรงนี้ไม่ได้ทำนานะครับ ก็เป็นที่เลี้ยงควายนะครับ ให้หญ้าขึ้นเองตามธรรมชาติ ตอนนี้ น้ำขังแล้วครับ ตอนนี้น้ำเริ่มขังแล้วครับผม นี่ครับ เรามาดูที่สระตรงนี้นะครับผม สระตรงนี้ครั้งที่แล้วผมถ่ายนี่แห้งแก่งเลยนะครับ แต่ละแหงเลยนะครับ มาดูวันนี้ครับว่าจะมีน้ำมากน้อยแค่ไหน นี่ครับที่ผมพาเดินไปนี่นะครับ นี่ครับน้ำขังนะครับ ตรงนี้เป็นที่ควายนอนนะครับ เมื่อก่อน นี่ครับ น้ำเริ่มขังแล้วครับ ตอนนี้ มาดูน้ำในสระครับ นี่ครับ น้ำขังแล้วครับ ตอนนี้ก็คือในสระตัวนี้นะครับ ก็ลึกประมาณ 2-3 เมตรนะครับ ก็เริ่มมีน้ำขังแล้วครับ แสดงว่าฝนตกหนักครับ ดินอิ่มตัวแล้วครับ ก็คือน้ำขังได้แล้วนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีต่อไปก็คือถ้าฝนดีๆขึ้นมาน้ำก็จะมีแล้วนะครับ นี่ครับใบมะขามอ่อนก็เอาไว้ใส่ต้มอึ่งอ่างนะครับ นี่ครับ ตอนนี้สระก็เริ่มมีน้ำแล้วครับผม หลังจากที่แห้งแล้งมานานนะครับ วันนี้ที่บ้านแม่น้อยตำบลบ่อว่าอำเภอกาบนวลจังหวัดสกลนครก็มีน้ำขังแล้วนะครับ ผมก็ขี่จักรยานคู่ใจผมเนี่ยแหละครับ ออกกำลังกายนะครับ ทุกๆเช้าก็มาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ทุ่งนาแห่งนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นที่ใกล้บ้านนะครับผม มาดูครับว่าในสระลูกนี้มีน้ำขังหรือเปล่านะครับ นี่ครับดินอุ้มน้ำเรียบร้อยแล้วครับ ก็มีน้ำขังแล้วนะครับ เริ่มมีน้ำขังถ้าฝนตกต่อเนื่องมาน้ำก็จะเก็บกักได้แล้วนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วนี่จะแห้งแตกและแห้งเลยนะครับผม เมื่อคืนในฝนตกแรงพอสมควรนะครับ ก็ดินอิ่มตัวแล้วนะครับทำให้น้ำมีแล้วนะครับผมก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับฤดูฝนเริ่มมาแล้วนะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศนะครับ อันนั้นก็คือทางไปบ้านผมนะครับนี่ครับถนนบ้านผมนี่ก็ตรงนี้จะเป็นที่เลี้ยงควายนะครับ ที่เลี้ยงควายนะครับ ที่บ้านผมก็อยู่ตรงโน้นนะครับนะครับหลังฟ้านั่นนะครับ ก็อยู่ตรงโน้นครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาถ่ายดูกลางทุ่งนากันนะครับ หลังจากที่ฝนตกชุ่มฉ่ำแล้วนะครับ อากาศตอนนี้ฝนก็ตกปล่อยๆ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับที่ไปถ่ายตรงใต้ต้น บ้านผมได้ต้นจำปานะครับ ดอกจำปานะครับ นี่ก็ดอกจำปาหรือดอกกระดังงานะครับ เรียกหลายชื่อนะครับผม ก็เอาไว้ไหว้พระนะครับ ไหว้พระ นี่ครับ ตอนนี้ก็มาจบคลิปตรงนี้นะครับ ผมนี่ครับน้ำขังแล้วนะครับ ผม นี่ครับน้ำขังแล้วแต่ตรงนี้ไม่ได้ทำนานะครับ ตรงนี้ก็ถ้าดูฝนดีๆก็ค่อยๆมาหว่านอีกทีหนึ่งนะครับ ค่อยพิจารณาอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าตอนนี้เราทำที่ ลุ่มไปก่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมครับ สวัสดีครับ